ค่ะเอาความเคลื่อนไหวต่อมาค่ะไปติดตามการฟื้นฟูคลองสมถวิลนี่แหละค่ะเพราะว่าชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะร่วมกันฟื้นฟูบำรุงรักษาคลองสมถวิลเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะที่คลองสมถวิลตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการเทศบาลเมืองมหาสารคามรักน้ำคลองสมถวิลเพื่อให้เกิดการฟื้นฟูคลองสมถวิลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วก็เป็นพลังในการเฮ็ดความดีสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเก้าสิบพรรษาสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ โดยกิจกรรมนะคะก็มีทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์ทาสีสะพานกำจัดวัชพืช เติมอากาศในคลองสมถวิลด้วยเครื่องเติมอากาศแบบโซลาร์เซลล์ค่ะ มีการเติมจุลินทรีย์เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำ ซึ่งคลองสมถวิลค่ะ มีความสำคัญกับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม แต่เนื่องจากปัจจุบันนะคะ สภาพของคลองกับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะ มีวัชพืชนะคะ เกิดการตื้นเขิน ส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของน้ำในคลองเฮ็ดให้น้ำเน่าเสียค่ะการดำเนินโครงการเทศบาลเมืองมหาสารคามรักน้ำก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ ที่ทุกคนสิได้มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูบำรุงรักษาคลองสมถวิลให้กลับมามีสภาพที่สวยงามใส่ประโยชน์ร่วมกันบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการสันทนาการ การพักผ่อนหย่อนใจ การทำกิจกรรมในวันสำคัญหรือว่าประเพณีต่างๆ และที่สำคัญนะคะ ยังเฮ็ดให้คลองสมถวิลสะอาดสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามอย่างแท้จริงค่ะ
เพิ่นเทน้ำอีหยังลงไปคะนะ
เป็นการเติมออกซิเจน เป็นการเฮ็ดเบิดซุอย่างเด้อค่ะเติมอากาศนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่เป็นการพัฒนาคลองสมถวิลมองนี่นะคะ
สารอีเอ็มบ่ แม่นบ่ อืม
เป็นตะยูเป็นตะมองรวมถึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆก็สิได้ไปใส่ประโยชน์อยู่พื้นที่นี้ค่ะ
ค่ะ น้ำก็สิใสสะอาดขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ